We are the gang of universe. 7อัคนีพิทักษ์จักรวาล Let's get it down.
ชื่อปานใจค่ะนามสกุลสิริสุวรรณเป็น acting coach ในเรื่องนี้จ้ะเริ่มต้นเลยคือก็ต้องไม่ให้เด็กดื้อก่อนด้วยความที่เด็ก3คนนี้เก่งอยู่แล้วแต่ซนจัดเลยค่ะซนจัดเลยสิ่งแรกเราก็ต้องปรับให้เขาเข้าใจก่อนว่าการทำงานเป็นยังไงความง่ายของเด็กอะค่ะคือเขาพร้อมที่จะเป็นทุกอย่างให้ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยคือความง่ายเพราะมันค่อนข้างบริสุทธิ์มากกับความแสดงออกแต่ส่วนที่ยากที่สุดของการทำงานเด็กคือการทำให้เขาอะค่ะไม่สนุกจนเกินไปพอเขาสนุกเกินไปเขาก็จะไม่สามารถควบคุมการทำงานของเขาได้เองถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการเวิร์กช็อปให้เข้าใจก่อนว่าตัวเราเป็นใครแล้วเราก็ยกซีนหนึ่งซึ่งเป็นซีนทะเลาะกันมาให้เขาลองเล่นแรกๆเขาก็จะเริ่มทะเลาะจากตัวเขาไม่ใช่ตัวละครพอเราบอกว่าตัวละครเขาไม่ได้เล่นแบบนี้เขาก็จะมีคำเถียงไม่ใช่คำถามนะคะคำเถียงเถียงว่าไม่หรอกเขาไม่ได้พูดอย่างนี้หรอกเขาก็เถียงกันนิดเดียวแล้วทำหน้าอย่างนี้ด้วยนะ เราก็นิดเดียวไหนลองเถียงให้ดูแบบนิดเดียวหูยเถียงใหญ่มากแต่พอเขาลองเล่นคู่กันแล้วเขาก็จะเห็นว่าพอเพื่อนเล่นใหญ่ไอ้คนที่เล่นเล็กมันก็จะใหญ่ขึ้นความเป็นจริงแล้วโลกของเด็กเนี่ยมันก็มีความเติบโตของความคิดเขาแบบ slow life อะพอปัจจุบันนี้มันโตเร็วเกินไปมันจะทำให้เขาอะมีความสุขแบบผู้ใหญ่แล้วชีวิตวัยเด็กมันจะหายไปอยากให้คิดกันว่าเด็กมันควรเป็นเด็กซึ่งเรื่องนี้ดีตรงที่เด็กคือเด็กเด็กทะเลาะกันก็ทะเลาะกันแบบเด็กๆเด็กต่อสู้ก็ต่อสู้ในวิถีของเด็กไม่ได้เอาความคิดของผู้ใหญ่มาเล่นอยากให้คนที่รุ่นเขาอะมีชีวิตชีวาแบบนี้ไม่กล้าไม่กล้ากลัวกลัว กลัวใช่ไหม
7อัคนีพิทักษ์จักรวาล Let's get it down.